สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องราหู ตลอดปี 2563 มาจนถึงปี 2564 นะครับ ก็เรียกได้ว่าตลอดปีที่ผ่านมา จนถึงปีนี้เกิดวิกฤตโรคระบาดโรคโควิด หลายคนก็แทบเอาตัวไม่รอด จากการเคยค้าขายดีก็ต้องปิดกิจการ สถานการณ์เลวร้าย ถูกเลิกจ้าง ถูกให้ออก หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นเรา คนอื่นทำไมยังอยู่ได้ อยู่ดี สิ่งเหล่านี้ละครับ เกี่ยวข้องกับดวงของคนเรา คนจีนมีคำกล่าวที่ว่า 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน แล้วเราจะปล่อยตามดวงไหม หรือควรหาไอเทมสักอย่างเพื่อช่วยให้เราฝ่าฟันไปได้ จึงได้มีวัตถุมงคลต่างๆ ที่สร้างออกมาเพื่อเรื่องเสริมดวงชะตาคนพลิกชีวิตชะตา รับรองว่าคนเราเมื่อดวงชะตาดีขึ้น อะไรต่ออะไรก็ย่อมดีตามเป็นแน่ ทั้งการเงิน การงาน เราลองมาดูกันนะครับว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ มีวัตถุมงคลอะไรบ้าง ที่พอจะหามาเพื่อบูชาเสริมดวงชะตาโดยเฉพาะของเราที่เป็นที่ยอมรับว่าเสริมดวงชะตาจริง มีประสบการณ์จริง จากผู้ใช้ที่ไม่ได้กล่าวอ้างลอยๆ ในช่องราหูของเรานะครับ ก็ได้สืบเสาะแสวงหานำมาบอกกล่าวทุกท่าน เพื่อให้ทุกท่านฟังกันดังนี้นะครับ เพื่อให้การงานพุ่งการเงินปังและเสริมชะตาดวงของเรานะครับ มาดูกันว่ามีพระอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่อันดับหนึ่งกันนะครับ อันดับหนึ่งกะลาราหูแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ท่านเป็นพระที่มีวิทยาคมแก่กล้าว่าด้วยได้รับการถ่ายทอดมาจากโยมบิดาของท่าน ซึ่งโยมบิดาของท่านนั้น ชื่อว่านายมา เป็นหมอรักษาโรคแผนโบราณ ทั้งยังเก่งกาจในเรื่องคาถาอาคม ความอยู่ยงคงกระพัน จนเป็นที่นับถือศรัทธาของชาวบ้านทั่วไป หลวงพ่อน้อยได้สร้างราหูอมจันทร์ตามลำดับใบลานจานอักขระขอมลาวกะลาแกะราหูอมจันทร์และพระราหูกะลาตาเดียว โดยยึดหลักสำคัญที่สุด ของการพิจารณานะครับ ก็คือการจานน้ำหนักของการลงเหล็กจานมีส่วนสำคัญ เพราะว่าการจานนี่เฉกเช่นลายมือของเรา ตัวอักษรจะเป็นขอมลาวปลอมแปลงได้ยาก ซึ่งหลวงพ่อน้อยท่านจะได้จานไว้2แบบ แบบสูตรเดียวก็คือ จานแบบจันทรุปราคาหรือ จานแบบสุริยุปราคาอย่างใดส่วนการใช้กะลาตาเดียวหรือกะลาไม่มีตาที่เรียกกันว่ากะลามหาอุดแกะเป็นรูปราหูอมจันทร์โบราณกล่าวว่า นำไปใช้ บูชาเป็นมงคล ในการสร้างราหูอมจันทร์ มาจากความเชื่อในการเป็นอมตะของพระราหูแม้ โดนจักรของพระนารายณ์ตัดขาดเหลือครึ่งตัวก็ไม่ตายเพราะแอบไปดื่มน้ำอมฤตเข้าไป ขณะที่พระราหูดื่มน้ำอมฤตอยู่นั้นพระจันทร์พระอาทิตย์เห็นจึงได้ไปฟ้องพระนารายณ์พระนารายณ์ก็เลยโกรธมากจึงขว้างจักรไปตัดราหูขาดครึ่งแต่ว่าปรากฏว่าราหูไม่ตายพระราหูจึงแค้นและจับพระจันทร์พระอาทิตย์กินเสมอกลายเป็นจันทรุปราคาสุริยุปราคา ส่วนการใช้กะลาตาเดียวหรือกะลาไม่มีตาแกะนั้น เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของเราเพราะถือว่ากะลาทั้งสองชนิดมีดีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนอกจากนี้ส่วนหนึ่งที่นำมา กะลาตาเดียวมาเป็นเครื่องรางของขลังโดยเฉพาะรูปพระราหูห้อยคอทั้งรูปราหูอมจันทร์ รูปราหูอมพระอาทิตย์รวมทั้งการจารอักขระจะไม่เหมือนกันท่านที่มีก็ลองบูชาใช้ดูนะครับบทสวดอธิษฐานดูจะรู้ว่าพลิกชีวิตของท่านอย่างไร ซึ่งของหลวงพ่อน้อยนี้เมื่อมา บวกกับวิชาอาคมของหลวงพ่อน้อยที่เข้มขลังก็กลายเป็นสุดยอดเครื่องรางที่จะพลิกชีวิตเสริมดวงชะตา สุดยอดทีเดียวครับ อันดับที่2นะครับก็คือหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หากกล่าวถึงพระเครื่องของหลวงพ่อปานนั้นถึงแม้หลวงพ่อปานท่านมิได้ระบุไว้ว่าพระเครื่องของท่านแต่ละพิมพ์มีพุทธคุณหรืออานุภาพต่างกันอย่างไรแต่ในวงการพระเครื่องแล้วนักนิยมพระเครื่องต่างเชื่อกันว่าพระเครื่องของหลวงพ่อปานแต่ละพิมพ์ มีพุทธคุณที่เด่นต่างกันจึงมีสำนวนที่กล่าวขวัญเกี่ยวกับพระพุทธคุณของพระเครื่องของหลวงพ่อปาน จนเป็นวลีที่ว่า นกทำนาไก่หากินเม่นเดินป่าปลาค้าขายครุฑอำนาจหนุมานรับราชการ นกทำนาหมายถึงพระเครื่องพิมพ์ทรงนกของหลวงพ่อปานว่าดีในทางอำนวยความสำเร็จด้านเกษตรทำไร่ทำนา เป็นพิมพ์ซึ่งต้องชโรกับผู้มีอาชีพเกี่ยวกับการเพาะปลูก ไก่หากินหมายถึงพระเครื่องทรงไก่ว่ามีพุทธคุณนำไปในทางเมตตามีลาภผลอำนวยความสำเร็จในการประกอบสัมมาอาชีพที่ต้องติดต่อกับผู้คนอยู่เสมอ เม่นเดินป่าหมายถึงพระเครื่องทรงเม่นว่ามีพุทธคุณดีในทางคุ้มครองผจญภัยจากสัตว์ร้ายอาถรรพ์ป่าเป็นพิมพ์ที่เหมาะกับผู้มีอาชีพซึ่งคลุกคลีอยู่กับป่าดงพงไพร ปลาค้าขายหมายถึงพระเครื่องพิมพ์ทรงปลาของหลวงพ่อปานว่ามีพุทธคุณค้าขาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งค้าขายทางน้ำ ครุฑอำนาจหมายถึงพระเครื่องพิมพ์ทรงครุฑของหลวงพ่อปานว่ามีพุทธคุณดีในทางมหาอำนาจมีคนเกรงกลัวเป็นใหญ่คุ้มครอง หนุมานรับราชการหมายถึงพระเครื่องพิมพ์ทรงหนุมานของหลวงพ่อปานว่ามีพุทธคุณในทางอำนวยความสำเร็จในการรับอาสาอันได้แก่ผู้มีอาชีพทางรับราชการตลอดจนผู้มีอาชีพรับจ้างต่างๆทั่วไป เช่นในอดีตที่หนุมานขันอาสารับจากพระราม พระเครื่องของหลวงพ่อปานนั้นมีความหมายที่สำคัญในการใช้ทุกพิมพ์พระเครื่องของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ตำบลบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระเครื่องที่นักนิยมพระเครื่องรู้จักกันดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบัน ผมเคยมีประสบการณ์นะครับเห็นเซียนใหญ่บางคน มีหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงสภาพไม่สวยเท่าไหร่เคยมีคนไปแซวถามแกบอกว่าล้านหนึ่งแกก็ไม่ขายโดยสาเหตุว่าแกเชื่อว่าแกตั้งตัวมาได้ด้วยพระเครื่องของหลวงพ่อปานที่มีบารมีศรัทธาทำให้แกมีอยู่มีกินได้ทุกวันนี้ปัจจุบันหลวงพ่อปานนี่ก็เป็นพระที่มาแรงมากนะครับเพราะว่าโดยวิกฤตเศรษฐกิจหลายคนก็เลยเชื่อว่าพระเครื่องของหลวงพ่อปานนี้ค้าขายดีช่วยพยุงอำนาจช่วยเสริมบารมีได้ดียิ่งนักครับ อันดับ 3 เหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วซึ่งผู้เขียน ผู้อ่าน เมื่อได้เอ่ยถึงพระเครื่องของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วนักสะสมจะนึกถึงเหรียญหล่อเจ้าสัวเป็นอันดับแรกและคิดถึงพระผงจินดามณีเป็นลำดับถัดมา เหรียญหล่อเจ้าสัวนั้นนับว่าเป็นเหรียญที่มีราคาเช่าหาในสภาพสวยๆแพงตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านกันเลยทีเดียว เพราะเพียงแค่ชื่อเหรียญก็เป็นที่หมายปองของนักสะสมแล้วแถมด้วยประสบการณ์จากการบูชาที่มีการกล่าวขวัญถึงว่าผู้ใดได้บูชาเหรียญเจ้าสัวเงินทองจะเข้ามาไม่ขาดมือยิ่งเป็นที่ต้องการของตลาดและนักสะสมสมัยที่สร้างนั้นมีชื่อเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญหล่อซุ้มกระจังหรือเหรียญหล่อบัวคว่ำบัวหงาย เหตุที่เหรียญเป็นเหรียญเจ้าสัวเปลี่ยนชื่อมานั้นเพราะตอนที่สร้างในปีพุทธศักราช 2477 หลวงปู่บุญได้แจกให้กับเจ้าสัวที่เป็นผู้อุปการะวัดกลางบางแก้วในสมัยนั้นและเจ้าสัวที่ได้รับแจกไปล้วนแต่เป็นมหาเศรษฐีในยุคนั้น และต่างก็หวงแหนในเหรียญหล่อชุดนี้อันเป็นที่มาของคำว่าเหรียญหล่อเจ้าสัวนั่นเอง ในปัจจุบันนี้เหรียญเจ้าสัวของวัดกลางบางแก้วยังคงมีการจัดสร้างตามตำราของหลวงปู่บุญให้เช่าบูชา มีหลากหลายราคา ทั้งในราคาที่ย่อมเยาก็มี เพราะถ้าท่านผู้ฟังได้ฟังแล้วว่าหลักแสนถึงหลักล้าน ก็คงจะถอดใจเป็นแน่ แต่ปัจจุบันนี้ก็มี ยกตัวอย่างเช่นเหรียญเจ้าสัว2ราคาก็หลักหมื่น เหรียญเจ้าสัว3ราคาก็หลักพัน เหรียญเจ้าสัว4เหรียญเจ้าสัว5ซึ่งพิธีกรรมการสร้างนั้นก็สร้างโดยสำนักวัดกลางบางแก้ว ใช้ กรรมวิธีเช่นเดิม ซึ่งพุทธคุณนั้นก็ย่อมเฉกเช่นเดิมเป็นแน่แท้ เพราะการปลุกเสกต้องเชิญดวงวิญญาณ ดวงฌานของหลวงปู่บุญมา ร่วมในพิธี ฟังแค่ชื่อเหรียญนะครับ ก็เป็นที่สุดยอดแล้ว ฉะนั้นถ้าใครกำลังดวงตกดวงไม่ดี อยากค้าขายดีมีกำไร ก็ลองหามาใช้ดูกันนะครับ เพื่อเสริมโชคชะตา เสริมบารมีของตนเองครับ ต่อมาอันดับ 4 พระเครื่องหลวงปู่หมุนวัดบรรจารจังหวัดศรีสะเกษ มีวลีหนึ่งนะครับ ที่หลวงปู่หมุนท่านได้กล่าวเอาไว้ก็คือ ของของฉันสร้างเองกับมือ ใครมีไว้บูชาจะหมุนโชคหมุนลาภ ทำมาค้าขึ้นไม่มีวันจน ประกอบสัมมาอาชีพใดก็รุ่งเรือง เจริญลาภยศสรรเสริญ จะมีชื่อเสียงหอมขจรขจาย ขอให้เป็นคนดี คิดดี ทำดี ละเว้นความชั่ว คุณพระจะรักษาเทวดาจะคุ้มครอง แม้นว่าฉันจะตายไปของของฉันจะขลังกว่านี้ อีกหลายหลายเท่า น้ำลายไอปากลมปานที่ประจุลงไปด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉัน ย่อมเป็นหนึ่งบ่เป็นสอง ครบเครื่องเป็นองค์พระที่ดีทั้งนอกดีทั้งในฝากไว้ในแผ่นดิน ให้เลื่องชื่อลือนาม ลือเรื่องถึงเมืองแมน ซึ่งเป็นวาจาสิทธิ์ครั้งสุดท้ายนะครับ ที่หลวงปู่หมุนท่านได้กล่าวเอาไว้ ก่อนที่ท่านจะละสังขารเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2546 ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาก็จดจำได้ดี โดยหลวงปู่หมุนนี้ท่านเป็นพระที่เกิดในสมัยรัชกาลที่ 5 ท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช 2546 รัชกาลที่ 9 สิริรวมอายุของท่านก็คือ 109 ปีพรรษาที่ 86 พระเครื่องของหลวงปู่หมุนนี่เป็นพระเครื่องที่มีประสบการณ์มากนะครับ จากพระบ้านๆท่านผู้ฟังก็ลองคิดดูว่าก้าวขึ้นมาจนเป็นพระเครื่องยอดนิยมสากล ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นแน่ หากไม่รวมในชุดทองคำแล้วนะครับ ในหลังปีพ.ศ. 2500 นี่น้อยนักที่จะมีพระเครื่องที่ขึ้นมาจนถึงหลักล้านได้ ก็เห็นมีพระเครื่องของหลวงปู่หมุนนี่แหละที่ขึ้นมาถึงหลักล้าน โดยพระเครื่องที่ถึงหลักล้านก็มีชุดน้ำพีนี่ถือว่าเป็นชุด สุดยอดของท่านเลย ชุดน้ำพี ก็ยกตัวอย่างก็เช่น พระกิ่งหล่อน้ำพีเหรียญหล่อน้ำพีเหรียญรอสอ ก็มีแล้วก็ลองลงมาก็เป็นเหรียญรุ่นแรก 2542 รูป จานยันกอย่าซึ่งแต่ละรุ่นก็เป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองเจตนาการสร้างก็บริสุทธิ์นะครับพระหลวงปู่หมุนนี่ท่านเป็นพระที่มี จริยวัตรที่งดงามเป็น ลูกศิษย์ของพระอาจารย์โด่งดังหลายท่านพระเครื่องของท่านก็ กลิ่งสำริดผลอย่างเงี้ย หลายๆอย่างนะครับถ้าท่านผู้อ่านท่านผู้ฟังได้ไปเปิดอ่านเปิดดูก็จะเห็นว่าพระเครื่องของหลวงปู่หมุนนี่ทะยานขึ้นไปหลักสูงมาก ใช้คำว่าสูงมาก จากหลักร้อยในวันก่อนเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วปัจจุบันขึ้นมาเป็นหลักหมื่นนะครับก็ถือว่าหาไม่ยากครับมีพระ ให้บูชาเช่าหาได้แต่การเช่าหาต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนนี่เป็นพระที่ ปลอมออกมาเยอะมากฉะนั้นก็ฝากทุกท่านสำหรับ อีกองค์หนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในการพลิกชีวิตในการเสริมดวงก็คือ พระผงดวงเศรษฐีพิธีเจริญลาภก็ถือว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องอีกองค์หนึ่งที่ราคาพุ่งมากเช่าหาก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่าพระเครื่องของท่านนี้ ออกมาหลายฝีมือครับยอมรับว่าหลายฝีมือขนาดเซียนสายตรงก็โดนแต่ว่าหลวงปู่หมุนนี่จุดธูปหาท่านมีโอกาสก็ลองไปไหว้ท่านนะครับสำหรับราหูนี่ก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของท่านรักศรัทธาท่านมาก ครับ ต่อมาอันดับที่5หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามวัดบันแค จังหวัดชัยนาท ท่านมีวลีคำกล่าวที่ว่าขอศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขาซึ่งเป็นวลีของหลวงพ่อกวยนะครับที่ท่านกล่าวกับลูกศิษย์ของท่านคือหลวงพ่อกวยนี่ท่านจะเป็นคนที่เป็นพระที่รักลูกศิษย์ของท่านมาก ท่านมีความ คำพูดที่บอกว่าถ้าลูกศิษย์นี่ถ้าไม่ช่วยแล้วอย่าเรียกท่านว่าอาจารย์ ก็คือเป็นที่ทำให้หลวงพ่อกวยนี่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับปัจจุบันนี้ผู้ใดก็ยังไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านได้อยู่ที่วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทนี่แหละครับ โดยหลวงพ่อกรวยนี่ท่านเป็นพระที่ชอบทำวัตถุมงคลมากเช่นทำพระเนื้อดินทำพระเนื้อผงเองมีความตั้งใจทำสูงมากแม่พิมพ์พระสมเด็จเป็นพิมพ์ที่ท่านบีบเองกับมือทำทีละองค์ส่วนแม่พิมพ์พระเนื้อดินท่านจะใช้แม่พิมพ์โดยมากท่านจะถอดพิมพ์จากของเก่า ตะกรุดของท่านท่านจานเองทุกดอกม้วนเองทุกดอกทำสายเองบางดอกท่านจะถักหุ้มเองด้วย โดยท่านเป็นพระที่จะปลุกเสกตามฤกษ์มงคลก่อนแล้วจึงปลุกเสกด้วยฤกษ์โจรฤกษ์บุญพญามารเพราะพระท่านนั้นคนดีก็ใช้โจรก็ใช้ท่านมีวิธีปลุกเสกที่ลึกซึ้งมากตำราบางเล่ม ก็จะบอกว่าท่านจะปลุกเช้าสายบ่ายเย็นหัวค่ำเที่ยงคืนค่อนสว่างท่านจะปลุกทุกวัน เพื่อป้องกันคนชะตาขาดใช้คือ จันทร์ถึงอาทิตย์วันไหนอ่อนท่านก็ยิ่งปลุกเสกให้มากวิธีทำของปลุกเสกของท่านนี้ไปตรงกับไสยดำทุกอย่างก็คือท่านเอาไว้กันไสยดำของเขาจะทำตอน7เวลานี้คำพูดของท่านเกี่ยวกับวัตถุมงคล ของท่านเคยพูดเกี่ยวกับสมเด็จหลังรูปเหมือนท่านพูดเอาไว้คำหนึ่งนะครับว่า หลังรูปเก่งดีท่านพูดว่าปรกโพร่มเย็นอยู่ไหนไม่มีใครรังเกียจ ท่านพูดว่ามีดหมอถ้าบาดมือให้เอาด้ามฝนทำน้ำมนต์ทาจะหายวัตถุของหลวงพ่อกวยนี้เป็นที่นิยมกันมากนะครับในอดีตจนถึงปัจจุบันวงการนิยมเสาะแสวงหายิ่งนักลูกศิษย์ลูกหาผู้มีเอาไว้ต่างหวงแหนบูชาศรัทธา ขึ้นชื่อเรื่องไม่อดไม่อยากเสมอคำท่านเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นหลังหนุมานเชิญธงรูปหล่อหลังยันของท่านนี่ก็ราคาหลักหลายหมื่นนะครับโดดๆเคยไปถึงแสนมาก็หลายทีแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือหลังปกโพตอนนี้ก็หลายแสนหลวงพ่อกวยดีเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหามากปัจจุบันนี้ รูปหล่อของท่านก็อยู่ที่วัดโคสิตารามหลายคนก็ยังไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านหากมีเหตุการณ์อะไรก็ขอให้ระลึกถึงท่านท่านไม่ปล่อยหรอกครับท่านช่วยเสมอ ท่านช่วยลูกศิษย์ของท่านถ้าว่าเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันแล้วนะครับ อันดับที่ 6เหรียญเหนือดวงจตุคามรามเทพวัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญเหนือดวงนะครับหรือเหรียญยกฐานะทำพิธีครั้งแรกโดยหลวงพ่ออติโชติได้อัญเชิญบารมีองค์พ่อจตุคามรามเทพประดิษฐานณวิหาร ท่านพ่อจตุคามรามเทพวัดพุทธไทยสวรรค์เมื่อวันที่15สิงหาคมพุทธศักราช2549ท่านได้ทำพิธีอัญเชิญหลายครั้งก็มีพระเกจิอาจารย์หลายท่านที่มานั่งปรกทั้งหมด16รูปชื่อเหรียญนี้ก็นับว่าเป็นสุดยอดมงคลแล้วครับพุทธคุณก็ยังเลื่องลือนักนิยม พระเครื่องต่างเสาะแสวงหาโดยคำว่าเหรียญเหนือดวง แล้วเหรียญเหนือดวงนี้ก็มีพุทธคุณ ยกตัวอย่างเช่นผู้ที่ครอบครอง ก็คือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็ยังคล้องประจำตัวเลยครับสุดยอดแค่ไหนท่านก็ลองคิดดูเอาแล้วกัน ชื่อขององค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพนี้ปัจจุบันเราก็ยังคุ้นหูกันอยู่แต่ในอดีตนี่ถือว่าโด่งดังมาก ท่านเป็นเทพนะครับท่านก็ยัง มีพุทธคุณมีบารมีของท่านช่วยให้ทุกคน ประสบความสำเร็จความเจริญพลิกชะตาชีวิตอยู่เสมอเท่าที่ได้ยิน เท่าที่ราหูได้ยินได้ข่าวก็ทราบดีราหูก็มีความศรัทธาในตัวท่านนะครับแต่ว่า จากอดีตที่เกิดจากคนความระโมบโลภมากของคน ก็ทำให้ เสื่อมความนิยมไปแต่สำหรับกลุ่มคนที่นิยมสะสมนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงๆถือว่าเยอะมากก็อย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับหลายวัดก็ดีนะครับ เหรียญเหนือดวงจตุคามวัดพุทธไทยสวรรค์แล้วก็ยังมีรุ่นลึกๆปี30 32ที่ยังเล่นหากันได้ พุทธคุณก็ถือว่าสุดยอดพิธีการสร้างก็ถือว่าสุดยอดนะครับยังไงก็ลองหามาใช้กันดูพลิกชะตาพลิกดวงของท่านนะครับ อันดับ 7 เหรียญดวงเพชฌฆาตฤกษ์หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม โดยเหรียญดวงเพชฌฆาตฤกษ์นี้ออกในปีพ.ศ. 2520 ซึ่งด้านหลัง เป็นยันดวงเพชฌฆาตฤกษ์ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าหลวงปู่เพิ่มนี่ท่านเก่งมากในเรื่องของการหาฤกษ์หายามยิ่งนักเมื่อพกบูชาเหรียญของท่านติดดวงแล้ว โดยการเชื่อว่าเคล็ดจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงเนื่องจากอานุภาพของยันดวงนี้ช่วยกำจัดภัยอันตรายต่างๆไม่ให้สามารถแผ่วพานได้ไม่ว่าอันตรายนั้นจะมาจากคนอมนุษย์สัตว์ต่างๆ อานุภาพของยันดวงนี้ยังช่วยกำจัดได้หมดนอกจากนี้เมื่อถึงเวลาจะทำการสิ่งใดๆหากว่าเวลานั้นฤกษ์ไม่ดีฤกษ์อัปมงคลแต่เมื่อท่านพกบูชาเหรียญดวงอยู่แล้วอานุภาพของเหรียญนี้ก็จะทำให้ ฤกษ์มงคลเข้ามาแทนนี่ก็เป็นอีกเหรียญนะครับที่เซียนใหญ่ๆพกติดตัวกันหลายคนโดยเชื่อพุทธคุณว่าเปลี่ยนฤกษ์เป็นฤกษ์มงคลเสมอเห็นไหมครับข้อดีของเหรียญนี้พุทธคุณที่ถูกสร้างมาของเหรียญนี้ก็คือทำฤกษ์ให้เป็นฤกษ์มงคล ท่านจะค้าจะขายก็ย่อมอาศัยฤกษ์หลายท่านย่อมเชื่อในเรื่องฤกษ์ก็ลองหามาใช้กันนะครับ อันดับที่ 8 พระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมจังหวัด ระยองวัดระหารไร่ พระครูภาวนาภิรัตน์หรือที่รู้จักกันในนามว่าหลวงปู่ทิมอิสริโกท่านเกิดเมื่อปีมะแมวันศุกร์เดือน 7 ตรงกับวันที่ 16 เดือนมิถุนายน 2422 โดยพระเครื่องของท่านนั้นเป็นที่เลื่องลือกันโดยเฉพาะพระผงพายกุมารของท่านเป็นพระเครื่องที่ให้ทั้งเสน่ห์ความมั่งคั่งในด้านธุรกิจการค้าขาย เป็นที่นิยมและรู้จักกันดี ในประเทศไทยและต่างประเทศ เนื่องจากพุทธคุณของพระขุนแผนได้ผลรวดเร็ว มีพระเครื่องของหลวงปู่ทิมนี้พกติดตัวทำการค้าใดๆย่อมราบรื่นมีกำไร เงินทองไม่ขาดมือ อีกทั้งพุทธคุณยังเสริมเสน่ห์ ในการเจรจาพูดคุยให้คนรอบข้างรู้สึกดี เป็นมิตรภาพต่อกันด้วยหลายๆอย่าง เหตุการณ์ที่เกิดกับผู้บูชาขุนแผนของหลวงปู่ทิมนี้มักจะพบ กุมารปรากฏตัวเห็นอยู่บ่อยครั้ง โดยเชื่อว่าเหมือนมีจิตเจตพูดติดตามคอยช่วยเหลืองานกิจการต่างๆ ทั้งคุ้มครองภัยให้ ซึ่งทำให้ความศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อนี้ เป็นมากขึ้นยิ่งนัก พระเครื่องผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นพระที่เป็นที่นิยมของนักสะสมพระเครื่องมากมาย ปัจจุบันราคาสูงมากหลักแสนถึงหลายๆแสนและทะลุหลักล้านนะครับโดยการพบความอัศจรรย์ของพระขุนแผนของหลวงปู่ยังไงก็ลองหามาใช้กันนะครับ ครับก็มาถึงอันดับสุดท้ายของวันนี้นะครับของการจัดอันดับ ก็คืออันดับที่ 9 หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพมหานคร หลวงปู่โต๊ะท่านนั้นคนไทยรู้จักดีโดยท่านเป็นพระที่มีศีลจารย์ วัดที่งดงามเป็นที่สักการะเคารพของชาวพุทธทุกชนชั้นท่านถึงพร้อมโดยบุญญาบารมีวัตถุมงคลของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักมีปาฏิหาริย์หลายอย่างหากประสบการณ์เอามาเล่านี้ก็เชื่อว่าตั้งแต่เหนือจรดใต้ทั่วประเทศไทยจนกลายเป็นพระเครื่องที่ยอดนิยมของเมืองไทย หลวงปู่โต๊ะท่านได้ลงมือสร้างพระด้วยความตั้งใจให้เข้มขลังเป็นพิเศษโดยแสวงหาวัตถุมงคลอาถรรพ์เวทต่างๆที่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์มาทำพระกดพิมพ์ด้วยมือท่านเองส่วนใหญ่ในยุคเริ่มต้นนะครับหลวงปู่ท่านก็สะสมผงพุทธคุณผงมหาราชผงตีนิสิงเหผงอิทธิเจท่านมาเขียนสูตรรบสูตรตามตำรา พระเครื่องของท่านนั้นโดยเฉพาะพระปิดตา เป็นที่ยอมรับกันว่าพุทธคุณด้านค้าขายเมตตามหานิยมสุดยอดยิ่งนักเป็นที่สะสมของนักนิยมสะสมพระเครื่อง ประชาชนทั่วไปพ่อค้าแม่ขายตลอดจน เป็นพระยอดนิยมองค์หนึ่งเลยทีเดียวของประเทศไทยนะครับครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กับการจัดอันดับ9พระเครื่องที่คล้องแล้วเสริมดวงพลิกชีวิตชะตาแต่ละองค์เป็นที่ยอมรับศรัทธาและพิสูจน์พุทธคุณของท่านแล้วว่านี่คือของจริงทั้งจากชื่อเสียงพุทธคุณลูกศิษย์ลูกหาซึ่งแต่ละองค์ก็มีราคาที่สูงตั้งแต่หลักพันถึงหลักล้านกันเลยทีเดียวแต่คุณค่าที่มากย่อมแลกด้วยราคาที่สูงเช่นกันนะครับตามกลไกของตลาดซึ่งใครๆก็ต่างอยากครอบครองชาวหาก็ขอระมัดระวังของปลอมที่หลวงพ่อไม่ได้ปลุกเสกด้วยนะครับด้วยความห่วงใยจากราหูหากทุกท่านฟังแล้ว ราหูก็ขอกำลังใจสักคนละ9คนละไลค์ให้ได้สัก9ไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อรับฟังคลิปดีๆ ต่อไปของเรากราบสวัสดีครับ